ธรรมชาติดีจังเลยครับที่นี่ดำเนินครับอยากให้มากันนะ พี่แดงผมมาบ่อยๆนะ
มาได้มาได้
ขอบคุณมากๆเลย
แต่ถ้ามาแล้วไม่เจอก็ขออนุญาตหยิบนะครับ
อ่าแล้วก็เอาแบงค์ยี่สิบห้อยไว้
อ่าบอกขออนุญาตหยิบนะคะ
อ่า
แต่ถ้าไม่ใช่ลุงดิเลก
ครับ
หรือพี่อยู่ในสวนจงรู้ไว้ว่าก็
ครับ
ขโมยท่านแหละ
<laughs> ถ้าเป็นคนอื่นแสดงว่าเป็นสมาชิกเพิ่มเติม
ใช่แล้ว เราอย่าไปเครียดยิ่งเราเครียดของเรายิ่งหาย
อ่านี่นี่น้ำใจ ไม่ใช่ชาวที่ไหนครับดำเนินสะดวกของเราครับ
เช็คของนี่
กิฟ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 
ถ้าเรายิ่งยิ่งยิ่งอ่ะเอางี้ดีกว่า
ยิ่งหวงใช่ไหม
ถ้าเรายิ่งขี้หวง
อ่า
ของเรายิ่งหายจะมาไว้
พี่พี่พี่แดงอันนั้นมันไม่มีอะไรห่อเหรอ
ไหน
สาวเนอะ
หลุดมั้ง
อันเนี้ยหลุด คิว ซี
ได้ไหมได้ไหม
ไม่ได้
เฮ้ยสาวลองชิมต้องชิมได้โอ้โห
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เสียดายจริง
ไม่ได้ฝาด
ฝาดเหรอ
ฝาดไม่เท่าไหร่เด็มีตัว
อ๋อมีหนอน
ใช่แล้วจ้ะ
ถ้าไม่หอมนอน
ไอ้ตะกี้ที่มีรอยอ่ะป้าลองชิมชิมดูอร่อยกว่าสาว
อ่ะได้ไหมลองดูดิกี่ลูกแล้ว
ได้แล้วมั้งคะ สามหกเจ็ดแปดลูก
แปดลูกอ่ะ เดี๋ยวให้อีกลูก
อืมก็อร่อยแล้วสาวหอมมากเลย
สุกเซ่มันสุก
หอมมากเลย
จำไว้นะส่วนไหนอะถ้าเรายิ่งห่วงอะ ของยิ่งหาย หายเพราะอะไรรู้ไหม ความหมั่นไส้ จำไว้เลย
อ๋อ รายการหมัดไส้
ใช่ เพราะเหมือนว่า เพราะเหมือนว่า เรายิ่ง ปุ๋ยเกี้ยส่วนนี้แม่งเค็มเลยเกี้ยเดี๋ยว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 
อืม
จัดการหมด
เดี๋ยวให้เจ้าของไม่อยู่กูจะเล่น
อ๋อ
ประมาณนั้น
เจ้าของไปอยู่กูจะอุดหนุนเอง
เออกูจะหลุดปนเอง
อืม
แต่ถ้าไปเจอคนที่ว่านั่นนะเขาจะมีความเกรงใจเขาเฮ้ย
อร่อยเหรอ
อย่าไปยุ่งกับเขาเลยเจ้าของตอนนี้มันยังไม่มีดอกไอ้ที่ดอกแดงๆไง
อ้าว อ้าว
ที่เอาไปต้มน้ำกระเจี๊ยบอะ
ครับ
เจี๊ยบต้มน้ำ
โอ้ย เหงื่อท่วมดีจังเลย
มีอะไรบ้าง
เฮ้ย สาวเรามาบ่อยๆนะเรามาบ้านพี่กิตบ่อยอยู่แล้วนะ
บ้านอยู่ที่ไหนคะ
บ้านอยู่ในกรุงเทพ
ตรงกัน
โอ้โห กล้วยเนี่ยมันยังไม่แก่
ผม
อ๋อ
ถ้าแก่แล้วจะตัดที่แต่มันไม่แก่เอาไปมันต้องสุก
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
กล้วยไข่
อะไรไม่ไม่เจอ
อ๋อแล้วแล้วกี่วันสุกกี่วันสุก
เพิ่งรู้ อยู่ข้างในเพิ่งรู้เยอะเลยนะฝรั่งนะ
ฮะ
เพิ่งรู้เยอะ
เยอะเลยอ่ะ
ทั้งหมดนี้แหละ
โอ้
เดินดีๆนะ เดี๋ยวจะเอาทิ้งเสื้อผ้า
ไอ้นี่เลี้ยงเลี้ยงปลาด้วยเหรอคะ
ปลาตะเพียน
เยอะใช่ไหมเมื่อกี้ลองอาหารเลี้ยงให้อาจารย์ดูแล้ว อ๋อ
นั่นไง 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 เฮ้ยแต่กี้เอาตัวเล็กมาดูก็ดีแล้วปลูกไว้ตรงนี้
อืม
ไปไปไปเดี๋ยวลูกรอ
เดี๋ยวลูกรอ ไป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 เดี๋ยวเอาไปชั่งที่บ้าน
นี่นี่สาวดู
อ๋อ
หยิบมาโชว์ดิ เออ
ไปอวดลูกกัน
อ่า
อ๋อ
กินได้ไหมเนี่ย
แต่โดยมากอะน้อยนะ
เต้าไอ้นั่นอะฟักไอ้นั่น
อันนี้น้ำเต้า
อ๋อน้ำตา
กินได้ไหมอ่ะ
น้ำตาที่เอาไปแกงเลียง
แกงส้มไง
เอาไปเอาไปแกงส้มมา
แกง
ใช่แม่เขาบอกว่ามีอยู่สองลูกเดี๋ยวจะแกงส้ม
อ้าวแม่จะไปแกงซะแล้วเสร็จเลย
เขาไปแกงส้มแกงเลียง
เสร็จแล้วไม่ทันแม่หนูแล้วฮะ
ไม่ไม่ทานไม่ทานเดี๋ยวคราวหน้าคราวหน้าไป
แกงเลียงแกงส้มอะไรเนี่ย
ไปไปไป
ไปแม่กลับบ้าน
อ๋อป้า
อ๋อเถอะ
ป้าเขาขยันนะ
สาวหยิบหยิบแล้วก็โชว์หน่อย
เก็บไอ้นี่ให้ไง